สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กันในช่อง Lady noon DooDee นะคะ ช่วงนี้ทำงานหนักมากเลย ไม่ค่อยมีเวลาได้ทำอะไรมากมายเลยค่ะทำแต่งานนะคะ แต่ก็ขอบคุณนะคะ ทุกๆการ subscribe นะคะ ขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะ ตอนนี้เพื่อนก็ครบห้าร้อยคนแล้วนะคะ ดีใจมากเลย ไม่ค่อยได้มีเวลามาทำคลิปเท่าไหร่ แต่ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะคะ ช่วงนี้ทำงานหนักมากไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวหน้าร้านทำน้ำซอสแพ็คก๋วยเตี๋ยวไปตลาดเองนะคะ ก็เลยแบบมันจะวุ่นๆหน่อยๆนะคะ นี่วันนี้นะคะเราก็ทำเป็นก๋วยเตี๋ยวกึ่งสำเร็จรูปนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวที่อยู่ไกลๆอยู่ต่างประเทศอยู่ต่างจังหวัดไปอยู่ที่ไหนนะคะ แล้วไม่สะดวกมาทานที่ร้านก็สามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้เลยค่ะ ต่างประเทศก็ส่งต่างจังหวัดก็ส่งนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเจนะคะ เราจะมีก๋วยเตี๋ยวกึ่งสำเร็จรูปอยู่สองแบบคือ เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเจก๋วยเตี๋ยวเรือธรรมดา แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟต้มยำนะคะ ใครอยากได้รสชาติแบบไหนนะคะ แล้วเราก็จะมีอยู่ที่สองเส้น มีเส้นเล็กแล้วก็เส้นหมี่ขาว อยากได้เส้นแบบไหนก็เลือกตามใจลูกค้าได้เลยนะคะนี่ค่ะ ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวเจนะคะ เราจะขายที่ห่อละสี่สิบบาทนะคะเอ่อหาซื้อได้ที่เจทิปเลยค่ะเอ่อแล้วก็ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวกึ่งสำเร็จรูปปกตินะคะ เราจะขายอยู่ที่ห่อละสามสิบเก้าบาท เป็นเตี๋ยวคนชนใบชมพู่ก่อนบ่าย สามารถเลือกซื้อได้เลยว่าอยากได้รสชาติแบบไหนนะคะ ก็กดที่ เอส ไอ แปดแปดแปด เอ็น ดี ได้เลยค่ะ ก็พี่ชมพู่รับออเดอร์โดยตรงเลยนะคะพี่ชมพู่แบบขยันมาก นี่ วันนี้เราก็จัดส่งแบบนี้เลย เดี๋ยวเราก็จะยกของยกของไปขึ้นรถกันอันนี้นะคะ เราก็จะมีอยู่ที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่สิบเนาะ สี่สิบกล่อง กล่องละร้อยยี่สิบป่ะคะ เนี่ย ก็รวมๆแล้วก็ขนส่งกันทีนึงก็สี่ห้าหกพันห่อเลยนะคะ นี่ แต่ยังไงก็ฝากไปด้วยนะก๋วยเตี๋ยวกึ่งสำเร็จรูปนะคะ เป็นสูตรดูดีการันตีความอร่อยมายาวนานมากกว่าสามสิบปีค่ะ เตี๋ยวคนชนใบชมพู่ก่อนบ่าย แล้วก็เตี๋ยวเจนะคะ ของเจทิพย์ค่ะ ครัวเจนั่นเองค่ะ ไปหาซื้อเอาติดบ้านไว้นะคะ อยากกินตอนไหนตีหนึ่งตีสองนะคะ ก็ลุกขึ้นมาทำเลยสะดวก อร่อยเหมือนยกร้านไปไว้ที่บ้านเลยค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะยกของขึ้นกันนะคะ รับน้ำหนัก
ใจเป็นประโยชน์
ใช้เป็นประโยชน์ ทำง่ายมากเก็บไว้ได้หกเดือน ถ้าใครไม่สะดวกกินนะวันนี้ตอนนี้นะคะ ก็เก็บไว้อีกหกเดือนก็ค่อยเอากลับมาทานได้ค่ะ เราจะมีวันผลิตนะคะ แล้วก็วันหมดอายุนะคะ ตอนนี้กำลังดำเนินเรื่องของอย.อยู่นะคะ ไม่ แล้วก็จะได้แบบของดีมีคุณภาพทาน เราจะเป็นเส้นเส้นที่เราจะใช้ก็เลยก็จะเป็นเส้นอบแห้งนะคะ ก็สามารถที่จะเก็บไว้ได้ในอุณหภูมิปกตินะคะ เพราะว่าถ้าเราเป็นเส้นสดเส้นสดเราจะมีระยะเวลาเก็บไว้ได้แค่แป๊บเดียว พอเราเก็บเกินระยะเวลาของเขานะคะสองอาทิตย์สามอาทิตย์น่ะเส้นก็จะขึ้นราแล้ว ฉะนั้นแล้วเนี่ยทางแบรนด์ของเรานะคะเลยเลือกเป็นเส้นอบแห้งนะคะ อร่อยไม่แพ้กับเส้นสดเลยค่ะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกๆคนด้วยนะคะ เตี๋ยวคนชน by ชมพู่กัน by at sign แปดแปดแปด เอ็น ดี แล้วก็เตี๋ยวเจนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเจนะคะ สั่งซื้อได้ที่เจทิพย์หรือครัวเจได้เลยค่ะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกๆคนด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราติดตามชมกันในคลิปหน้านะคะ ว่าคลิปหน้าเราจะทำอะไรกันนะคะ ขอบคุณค่ะ Lady นุ่นดูดีค่ะ